พบกับรายการยอดเชฟไทยนะครับ 8 โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ สัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นน้ำพริกกากหมูครับ ทีนี้มันหมูแล้วครับ หั่นชิ้นประมาณนี้ ทีนี้ใช้เวลาหน่อยครับ เจียวไฟอ่อนๆ กระเทียมนะครับ มะขามก็จะทำให้เรากัดแล้วเจอเปรี้ยวๆหน่อยครับ ผมใช้อันนี้ผัดลงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ พอโดนความร้อนก็จะจับแยกแยกกันอย่างนี้ครับ เคี้ยวเจอก็จะเปรี้ยวหน่อย จะได้ตัดเลี่ยน เรียบร้อย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ น้ำพริกกากหมูครับ เราก็จะเอาน้ำพริกกากหมูเนี่ยมาทำเมนูนี้กันครับ ไข่ม้วนชะอมน้ำพริกกากหมูกันครับ ไข่แล้วครับ สุกหอมดีแล้วน้ำพริกกากหมูนะครับ ที่เสร็จเมื่อกี้นี้แล้ว แล้วผมก็มาทำเป็นไข่ม้วนชะอมน้ำพริกกากหมูครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทย วันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม เวลา 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32